คุณว่าแบบนี้มันคุ้นๆไหมทั้งการมีอาวุธอย่างโยรุพร้อมกับผ้าพันแผลที่พร้อมที่จะทำให้คุณนั้นใช้ในการฮิวตอนนี้เราอยู่ในแบบของ Balrhazar แล้วแบบนี้บอกเลยว่าคล้ายๆกับ CombatWarriors ผสม Dark Souls นะเห็นเขาบอกกันนะอะไรเฮ้ย เจอพลังดาบโยรุกูไปหน่อยน้องดาบจุดอ้าวเรียบร้อย <laughs> ซึ่งผมบอกแล้วแบบนี้มันน่าเล่นตรงที่ว่ามันยังเป็นอัลฟาอยู่นะผมซึ่งมันยังแบบว่ามันยังไปต่อได้นะ
Hello guys.
เฮ้ยอะไรอะไรไอหมาตัวนี้มันอยากโดนเหรออยากโดนดาบโยรุพี่เลยน้องได้ดิอืมแล้วแบบนี้มันมี skill ด้วยไงตอนนั้น CombatWarriors มันเคยมีระบบ skill อะแต่แบบนี้มันมีให้เลยครับอุ้ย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 อืมชี้ผายแล้วโอ้โหโอ้โห <laughs> นี่แหละคือถ้า finisher บอกเลยว่าโคตรรุนแรง What the hell dude เนี่ยเห็นไหมหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับ CombatWarriors นะครับผมแล้วก็การซื้อของเนี่ยก็จะอยู่ใน Inventory นะมันจะแบบเป็นการปลดล็อกดาบตามเลเวลนะครับผมอย่างเช่นในโหมด light เนี่ยเห็นปะมันก็จะมีอยู่เลเวลห้าก็จะเป็นอันนี้มันก็จะเขียนอยู่เห็นปะแต้ม เอ เอส กับแต้มเป็นค่าเงินดอลลาร์ปกติซึ่งถ้าเราจะซื้ออาวุธชิ้นเนี้ยเราต้องใช้ค่าเงิน เอ เอส อ่ะห้าสิบแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์อีก หมื่นเจ็ดพัน นะเว้ยพร้อมกับต้องปลดอาวุธก่อนหน้านี้ก่อนนะเว้ยแล้วก็เลเวลต้องเป็นเลเวลห้าด้วยนะถึงมันจะซื้อได้นะแล้วก็ในของโหมดธนูใน Ranger ก็มีเหมือนกันนะเว้ยเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่สองอันก็คือเลเวลหนึ่งกับเลเวลแปดซึ่งกูโชว์เล่นธนูให้ดูมันยิงยากมากพูดเลยอะแล้วมันมีการแบบป้องกันแบบเขาเรียกว่ากันลูกธนูที่ยิงมาใส่เราได้ด้วยนะเว้ยถ้าเรายิงโดนเขาเนี่ย damage มันจะเข้าใช่ป่ะใน combat อะแต่ในแบบเนี้ยถ้าเรายิงโดนเขาอะแล้วเขาอะป้องกันหรือว่า parry ทันอะก็คือ damage จะไม่เข้านะเว้ยอันนี้คือแบบโอ้โหมันเล่นยากมากแล้วลูกธนูมันได้ยิงกันง่ายๆด้วยนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูโดยใช้ธนูอันแรกให้ดูว่ามันยิงยากขนาดไหนเดี๋ยวจะเล่นให้ดูทั้งสองอันเลยทั้งธนูไอ Primal Bow แล้วก็ Crossbow เนี่ยสองอันเนี้ยเออมันก็เหมือนกับ combat เลยธนูอันแรกกับธนูที่สองอ่ะเพราะว่าธนูอันแรกมันเขาเรียกว่าไงมันจะยิงเร็วแต่ damage น้อยแล้วก็ reload เร็ว ไอ้ส่วนของอันที่สองอัน crossbow อ่ะคือมันจะยิงได้แบบว่าแม่นกว่าเว้ยแต่ข้อเสียคือ reload นานเออแล้ว damage ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่กลางๆเดี๋ยวผมเอาอันแรกไปให้ดูก่อนนะอ่ะเดี๋ยวดูธนูอันแรกดีกว่าเล่นให้ดูปึ๊บนี่ฟึบเนี่ยเห็นปะ damage เข้าโคตรน้อยเห็นปะเลือดแบบแทบไม่เข้าอ่ะปึ๊บเนี่ยโดนเนี่ยกว่าจะตอดเขาตายอ่ะคือดูดิก็ค่อยๆอย่างเงี้ยโอ้โหเฮ้ย chainsaw มาลูกมันจะย้อยด้วยนะเว้ยใช่ว่ามันจะแม่นตลอดอืม Chainsaw Man โดนเข้าหัวไปหนึ่งเม็ดเฮ้ยข้างหลังไอยอเดี๋ยวก่อนมึงเฮ้ยพี่เลยมาอืมกูได้กูต่อฮึบขอเม็ดเดียวเท่านั้นขออืมพี่ลงพี่เลยแล้วไงวะอืมเม็ดเดียวพอไอ้น้องเฮ้ยยูรู้มากูจะเอาเลือดก็ไม่ได้อีกกูจะตายฮิวก่อนแบบนี้แบบฮิวสำคัญมากเลยนะบอกให้เออใครบอกไม่สำคัญนี่ไม่จริงนะนี่เจอกู reload ไวไปไงแล้วไงมึงโยรู้แล้วมึงยังไงมึงบอกกูทีดิหืม finisher ไปเลยอืมอืมอืมตี อืมเอาเลือดก่อน ได้ อืมจับโคกไปก่อนหนึ่งที โอ้โห แล้วการ parry ในแบบนี้มันเป็นการกดตัว Q นะเว้ยอย่างเช่นเราถือหมัดแล้วก็ Q ไปหนึ่งทีเนี่ยเออมันจะมีเกาะอยู่เห็นปะถ้าเรา parry ตรงจังหวะเป๊ะๆมันจะเป็นการ stun คล้ายๆกับ combat
Thank you.
ประมาณนั้นไอยงไอยอนอีกละ อะไรอะไรหรือนี่โดนหัวไปหนึ่งเม็ดแล้วก็จับแล้วก็คุณใน combo ตามก็แค่นั้น อืม finisher ไป อืม ลาก่อนไอ้น้องอุ้ย มีหัวกูอืมอย่าพึ่ง ฮึบอีกหนึ่งดอกมาดิวัดปะล่ะวัดป้าวัดป้าวัดเป้า อุ้ย เห็นปะโอ้เมื่อกี้มัน parry ธนูได้นี่ไงกูได้เวลาของอร่อยน้อง อืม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 แล้วนี่มานี่ finisher เขาเรียกว่า balance อืมมาเก็บของอร่อย อร่อยจริงเลยปิ้งย่าง อะไรอะไรอะไร อะไรอืมบ้า combo skill หมัดที่การจับมันคือได้เฉพาะไอ้นี่ได้จริงนะเว้ยได้แค่หมัดจริงๆนะเว้ย คือแบบถ้าแบบว่าประชิดปุ๊บแล้วเราก็ใช้หมัดอะจับเขาได้นะ อู้แรงไปพี่ หนึ่งดอก โหไม่อีกแล้วไม่คล้ายๆ CombatWarriors เลยโอ้โหไอ้คนได้ปักหัว ชิบหายแล้ว เมื่อกี้คือธนูอันแรกนะก็คือจะยิงประมาณนั้นเลยเออส่วนอันที่สองเนี่ยจะยิงง่ายกว่าแต่ข้อเสีย reload ช้านะครับผม แต่ค่อนข้างที่จะแบบเป้าค่อนข้างที่จะตรงแต่ยิงไกลแบบไม่ค่อยได้นะระยะแบบมันกลางๆอ่ะไอ้ธนูเนี้ยไอ้ใครยิงอะไรอ่ะอะไรเป็นแค่ไอ้หมาตาเขแล้วจะวัดหรือหนีแล้วโดนไงเดวดาเป็นสัตว์รวยน้องไปไหนกูจับให้อืมเอาเลยพี่ เออ เออสวัสดีน้องชาย มันมีคนอยากโดนมาดิวัดเป้าอืมหนึ่งดอกอุ้ย หูมันปักที่หัวกูเลยหรือ อีกหนึ่งดอกแล้วการกูปักหัวคืนมาดิ มาดิโดนอีกทีนึง ก็แค่นั้นอืมดาบาราไป finisher อืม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 ธนูอันแรกฝันเดียน้อง เชโซโอ้โห เชโซแมนมาว่ะโอ้โหมาแล้วไอ้น้องอุ้ยอะไรอะไรอะไรอืมแล้วก็ธนูมา ปึ๊บ อะไรอืม finisher ไป ห้าวไงห้าวเหรออืมอะไรจะเอานักธนูเหรอมาดิแล้วหนึ่งดอกแล้วเชโซมา พุ่งมาทีนี่แบบวงแทบแตกแล้วยังไงแล้วกูแค่จับอืมอืมวัยรุ่น boxing แล้วก็ finisher ยังตรงไหนเจอธนูกูไอ้น้อง นี่ไงอีกหนึ่งเม็ดสองเม็ดแล้วนะ เม็ดที่สามอืมอีกเม็ดหนึ่ง ยิงจะต้องเข้าไปชาร์จมันดูชิลิเคนของกูฮึบ ฮึบ ฮึบอืมกูได้ที อืมอืม อ้ากูล่วง <laughs> แบบนี้ก็มีประมาณนั้นแหละแต่ผมอาจจะ parry ให้ดูไม่ได้เว้ยเพราะกูไม่เก่ง parry จริงๆเฮ้ยข้างหลัง airdrop กูเอา airdrop ก่อนข้างหลังเป็น airdrop กูเอา airdrop ดิ อีเหรอ เปิดสวย กูได้มาละ ไหน airdrop มีอะไรบ้างโอ้โห อาร์ พี จี เฮ้ยไม่ใช่ อาร์ พี จี เขาเรียกว่า missile ปะเออเป็นลูกๆเลยมันพอรู้กูมี missile มันจะมาลุมกูอะดิ <laughs> กูจะเผาผลาญ กูเจอเป้าหมายมึงเล่นธนูแต่กูมีอันนี้ไอ้น้อง เออมึงมีธนูแต่กูมี missile อะดิโหแล้ว reload นานด้วยนะแต่ missile มันยิงได้ทั้งหมดสี่ลูกไง อืมเจอยูลูกกูไปก่อนแล้วกันนะไอ้น้องเฮ้ยโอ้โหมันการทันโอ้โหกูตายมาโดนหัวไอ้เกมหานี่ต่อให้เราแบบเลื่อนลิงเหลือแต่ถ้ามันฟันโดนหัวแล้วหัวเราหลุดได้เลยนะเว้ยแล้วเราก็เลี่ยงเลยดิโอเคใน map นี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่ามาแนะนำใน map ของ Balrhazar ตอนนี้ยังเป็นอัลฟาอยู่ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันเขาเรียกว่ายังไงนะถ้าเราเล่นไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าของมันจะรีหรือเปล่าเพราะมันขึ้นชื่อว่าอัลฟาไงเออ แต่ก็รอติดตามกันได้เออ map นี้มีดิสของ Discord ให้เข้าไปติดตามผลงานอยู่ถ้าใครอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้กันได้เลยนะสำหรับไอ้ map ของ Balrhazar นะผมลิงก์ map อยู่ใต้คลิปนะผมก็สามารถไปกดดูกันได้นะใน map นี้ ส่วนในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย